สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะวันนี้พาเพื่อนๆมาชมร้านของเรานะคะ นี่ค่ะเป็น ที่ร้านของเรานะคะเพื่อนๆนี่ก็มี ของหลากหลายนะคะ ที่เราเอามาตั้งโชว์นะคะ แล้วก็ นี่ก็เป็น บริเวณข้างในนะคะ นี่ค่ะห้องนวดนะคะ อันนี้เป็นห้องนวดที่ปุยใช้นะคะเพื่อนๆ ก็ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องยุ่งยาก นะคะเราก็เดินเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะมี ที่นวดเท้านะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศ ร้าน น้อยๆของปุยนะคะกับพี่ไม้นะคะอันนี้ก็เป็นห้อง นวดอีกห้องหนึ่งนะคะไทยวอรี่นะคะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะทุกคน มาตีลังกากันเลยในนี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะออกมาข้างนอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศร้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องพี่ไม้กันค่ะ ตอนนี้พี่ไม้กำลังทำงานนะคะ นี่ อันนี้คือห้องทำงานของพี่ไม้นะคะ กำลังนวดลูกค้าอยู่ ถ้าสุภาพนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆบางครั้งเราปวดหลัง เราก็ต้องหาที่ ยืนของเราให้ได้ที่จะได้นวดลูกค้า ต่อไปนะคะนี่ก็เป็นห้องทำงานของพี่ไม้ค่ะทุกคนใน อันนี้ก็ของเต็มเหมือนกันค่ะเพื่อนๆร้านเราก็จะเต็มไปด้วยของนะคะ นี่ค่ะการทำงานของพี่ไม้กำลังนวด ตอกเส้นให้ลูกค้าอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะร้านของเรา สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุก